ทรี ดี เกมวันนี้
นำเสนอเกมที่มีชื่อว่า ครัวคุณหรอ
ครัวคุณหรอ พี่อ้อดี
ไม่ใช่คนละรายการไม่ใช่ ไม่ใช่คือรายการของเราเองเราไม่ได้เลียนแบบใครเราไม่ได้ล้อเลียนไม่ได้เหมือนใครเลย
ช่วงนี้ได้ปลูกกระบองเพชรบ้างไหมพี่โกะ
ทำไม
คือรายการเกมของเราวันนี้เนี่ยคือเราจะต้องมาทายชื่อเมนูอาหาร
เออ เรียกว่าเป็นเกมแบบ cooking game อะเกมทายอาหาร
เออทาย ทายถูกได้กินเมนูนั้น
อ่าซึ่งจริงๆแล้ววิธีการทายก็คือด้วยความที่เราสองคนเป็นคนที่เก่งเรื่องอาหารมาก
อ่ะเราเราลองพูดกันก่อนไหมว่าเก่ง
คือคือคือเก่งเลยคือถ้าเกิดบอกใบ้มาแบบง่ายๆอะเราตอบได้เลย
ยังไง อ่าสมมุติบอกวัตถุดิบมาอันนี้อะไร
เออ
อันนี้ก่อนประสบการณ์ด้านอาหารมีไหม
ใบ
มึงมีประสบการณ์ด้านอาหารไหมล่ะ
มีผู้ทำงานในวงการอาหารมาเป็นสิบปี
หรอ
อืมใบใบ ผักหวาน
เก่ง
เอาถูกเหรอ
อีโดมเก่งนะเนี่ย